การส่งออกลำไยสดของไทยไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ผ่านมาก็ถูกตีกลับบ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าตรวจพบสารตกค้างจากการรมก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ด้วยวิธีเผาอบกำมะถันทางศูนย์วิจัยและก็พัฒนาลำไยแม่โจ้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว.ก็ได้มีการศึกษาวิจัยวิธีแก้ปัญหาด้วยการสร้างห้องรมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
คือเราทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ
กับผลลำไยสด
ตอนนี้คือตู้นี้สามารถปฏิบัติงานได้เลยนี่คือผล
ด้วยระบบบังคับอากาศแนวตั้ง ก็ได้ทดสอบระบบไปที่เรียบร้อยแล้วพบว่าสามารถ
จากการปฏิบัติ ใช้ ตู้นี้ นะครับ
ลดแก้ปัญหาหรือว่าลดปริมาณการตกค้างของสาร
ยังไม่ได้วางครับวันนี้เพิ่งสร้างตู้แรกครับ
ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ทางจีนกำหนดไว้
สร้างห้องแรก
อีกทั้งก็ไม่มีกลิ่นกำมะถันและก็ผลลำไยยังคงสดอยู่นานครับ
คือเป็นต้นแบบให้ ท่านได้เห็น แต่ถ้าในอนาคตนะครับ ผู้ประกอบการรายไหนอยากจะให้เราต้องการเอาไปทดสอบแล้วก็ยินดี ครับยินดีหรือว่าจะเอาลำไยมาที่มหาลัยแม่โจ้ก็ได้ครับ
สำหรับห้องรมก๊าซนี้ก็ใช้งบประมาณประมาณ 350,000 บาทด้วยกันขณะนี้สกว.กำลังเตรียมยื่นขอจดสิทธิบัตรนะครับผลงานการวิจัยอยู่นะครับ